วันนี้ทำกินเองมีสูตรหมูแดดเดียวมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ทอดให้ฉ่ำๆนะครับ ไม่แข็งไม่กระด้างหอมอร่อยอัตราส่วนเป๊ะๆหน้าตาน่ากินแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะครับ ใช้เนื้อหมูวันนี้แอดมินใช้สันนอกนะครับ มันจะหั่นเป็นชิ้นได้ง่ายครับ ผงปรุงรสหมูครับ น้ำปลาครับ อัตราส่วนแบบละเอียดอยู่ท้ายคลิปรอจดได้เลยครับ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ จากนั้นก็น้ำมันหอยครับ พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้นะครับ เราก็โรยพริกไทยลงไปสักนิดหนึ่งถ้าใครไม่ชอบพริกไทยให้ตัดออกนะครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีเลยครับ นวดสัก 3-4 นาทีก็ได้ พอขยำนวดจนได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หมักไว้ 1 ชั่วโมงครับผมให้มันซึมเข้าเนื้อก่อน พอครบเวลา 1 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็นำลงมาเรียงในกระด้งแบบนี้ หรือใครมีที่ตากแบบอื่นก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ บ้านใครจะใช้แบบไหนก็ได้ส่วนแอดมินกระด้งแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับนำไปตากแดดจัดๆ 3-4 ชั่วโมงก็พอนะครับ ให้มันโดนลมแค่พอหมาดๆนะครับ จากนั้นตั้งกระทะครับ พอน้ำมันร้อนใส่หมูลงไปทอดใช้ไฟแรงครับ ตลอดการทอดเลย ทอดไม่ต้องนานนะครับ ระหว่างทอดก็คนบ่อยๆนิดนึงมันจะได้เหลืองทั่วๆกันครับ พอหมูสุกเนี่ยเราเร่งไฟแรงจัดเลยนะครับ เพื่อให้ข้างนอกสีมันเข้มข้างในมันจะได้ไม่แข็งครับ พอได้ตามที่ต้องการแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตักมาพักเอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูแดดเดียวง่ายๆครับทำกินเองสอนเพื่อนๆทำแล้ว อย่าลืมลองนำไปทำกินกันดูครับ อัตราส่วนผมขึ้นให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ